แกมาจากไหน วิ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  ฮัลโหล มีบ้านยัง วิ จ้าเอ โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมหน้าเหมือนเห็ดหูหนูจังเลย เอ๊ะเห็ดหูหนู จ้าเอ
ส่วนที่ร่อนแยกออกมาตรงนี้เขาเรียกว่าใยมะพร้าวนะคะ และส่วนนี้เขาเรียกว่าขุยมะพร้าวที่เราไปทำดินเพาะต้นกล้านะคะ ส่วนใยมะพร้าวนี้ร่อนออกมาแล้วอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ สามารถนำไป ผสมดินปลูกผักได้ค่ะ ใยมะพร้าวจะจับกันนะคะ พันกันเป็น เป็นก้อนเป็นก้อนเราก็มาดึงออก มาดึงออกเพื่อที่จะได้ผสมดินง่ายขึ้น เราก็นำไปผสมดินร่วน ใยมะพร้าว แกลบ แล้วก็ปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้นะคะ ผสมกัน ส่วนผสมดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้แล้วแต่มีค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับใยมะพร้าวอ่ะก็พิจารณาเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะใส่ขนาดไหน ก็กะประมาณลงไปให้พอดีค่ะ เนี่ยแม่มะลิซ้อนใส่ขนาดนี้ ปลูกผักงามมากนะคะเนี่ย ช่วยอุ้มน้ำได้ดีทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ผสมเสร็จเราก็เก็บใส่ภาชนะไว้ไว้ปลูกผักค่ะ นำมาปักชำผักก็ได้นะคะ นี่ก็ปักชำผักชีใบเลื่อยค่ะ นำมาปลูกพริกก็ได้ค่ะ ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ปลูกกิ่งตอนฝรั่งลงกระถาง ปักชำกิ่งโหระพา ปลูกมะเขือ ที่ต้นกล้าโตแล้วค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกประโยชน์ของใยมะพร้าวนะคะ ใยมะพร้าวถ้าเราร่อนขุยมะพร้าวออกแล้วอย่าทิ้ง นำมาเป็นส่วนผสมของดินปลูก ผักผลไม้ได้ ปลูกปลูกผักที่ต้นกล้าโตแล้วได้นะคะ หรือว่านำมาปักชำผัก นำมาปลูกฝรั่ง นำมาปลูกสตรอเบอรี่ได้ หรือว่าปลูกต้นแคดอกแคปลูกดอกไม้ต่างๆได้อย่าทิ้งนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ